จอดลงจอดลงจอดลงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ลืมเสียง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom นะครับ ต่อเลยครับ
เฮ้ยเขาจะชนเราไหมอ่ะ ชนหรอก
อุ้ยรถเดี๋ยว รถยังไม่ได้ล็อกอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเขาตามมา
มานี่สิตามหนูมา
ตามมา
เอาไม่เห็นมีใครเดินมาเลยหนูขุดอยู่เนี่ย
ไหนอะเอ้ยล็อกรถล็อกรถขวัญเธอล็อกรถหน่อยดิ
ใช่ไอ้นั่นอ่ะไอ้คนที่เดินผ่านแล้วบอกว่ารู้จุดแล้วอ่ะ
ก็เราแต่เอาไงอ่ะ
อืม
อีขุดเลย
พร้อมค่ะ
แม่ขุดเลยกดอีเลยแม่ตรงกระเป๋าอะ
โอเคโอเคจัดไป
ตรงไหนอ่ะ
ตามไปมาสิแม่
สรุปส่งตำรวจมาจับเรานี่งงนะ ทั้งวันแล้วนะตำรวจเนี่ย
ไม่จับหรอกจับได้หรอ คุณน่าจบ
ได้ไหมไม่ได้เนาะ ตามมาจริงจังมาก
มันรู้แหละมันรู้เพราะเราว่ามันรู้ก่อนแม่เอาดีๆ
มันก็คือคนที่ขายให้ไม่ใช่เหรอไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไอ้นี่แหละเป็นคนที่ขายใบให้เราอะ
เออไม่มันอยากตามมาดูว่าเรามาถูกจริงหรือเปล่าหรือมั้ง
ฮ่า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 
ใช่ใช่เพราะว่านางก็คงมาเก็บแหละเพราะนางมีขาย
มันจะมาตามว่าแบบเราโม้หรือเปล่าว่าเรารู้จริงอะไรเงี้ยมันอยากตามมาเห็น
หูเก็บทีละตั้ง100ใบอะแล้วขาย5ใบพันอะ
เก็บเลยค่ะรีบเก็บเลยค่ะ อัตโนมัติ
เอาพวกมากระทืบแล้วนะ
อ๋อก็แล้วแต่ ก็แจ้งความสิ
พี่เอ้ยน้องคนนี้อีกแล้ว น้องจอนอ่ะสวัสดีครับ
แม่ในเมืองนี้ใครรู้ก็ได้ถ้าหาเจออะ
อ๋อ
จุด process นู่นที่เขาประมูลกันอะ
ตามมาน่ากลัวนะ
สวัสดีครับผม
ของดำมันอยู่แบบนี้แหละ
แสดงว่าเราต้องไปล้อๆตามขอบเมืองเนาะมันจะมีอะไรแปลกๆอะน่าจะต้องมีอะไรอีกแหละ
ค่ะ
โอเซตน่าจะอยู่ใกล้ๆไหมอ่ะ
ใช่อะ ต้องขับรถหา ทุกคนห้ามเอ่ยชื่ออีเคนให้รู้จักนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้ว่าอีเคนบอกเรา เอ็นดูนาง
โอเคครับ
โอเคจ้า
เราก็แก้ว่าเราขับรถเจอ
อ๋อของสูง เอาขวัญเต็มแล้วเหรอ เอาทำไมมายืนตรงเนี้ยมันยังไม่เต็ม
เออแล้วไอ้ผู้ชายเมื่อกี้ ก็เป็นแบบไม่มีแก๊งหรอกก็มาหาแล้วก็เอาไปขายต่อแบบนี้แหละหนูว่านะ
ใช่ แล้วเมื่อกี้มันหยุดทำไมวะงง เมื่อกี้มันไปหยุดทำไมมันยังไม่เต็ม งงมาก ทำไมมันเดินไปหยุดอีกที่นึงอ่ะแบบของยังไม่เต็มมันเดินไปหยุดทำไมอ่ะ
ไม่กดใหม่กดใหม่กดเริ่มใหม่ได้ รู้จักแก๊งเราน้อยไปเนาะ
เออแก๊งเราก็ตัวตึงอยู่นะ
อันนี้พออีแมนได้ไม่ใช่ไม่มานะ หนูมาเป็นย่ารกเวอร์ แต่เราต้องมาดูตลาดดำมาแม่ว่าเขาขายไปเท่าไหร่กัน ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะเก็บได้เนาะไอ้คนเมื่อกี้นะนัก thank you พี่เขานั่นน่ะบอกอุตส่าห์บอกเราให้เรามาเก็บ
ก็คือในโกโปรทุกอย่างโป๊ะ
ไม่มีโป๊ะ
<laughs> โป๊ะไหมอ่ะ
ไม่เหรอไม่มีเลย แม่เชื่อเหอะไม่มีใครดูถึงตอนโป๊ะหรอก ต้อง GoPro ลง TikTok ดีกว่า สร้างช่องใหม่
ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องไปไอต่อต่อที่ต้องไปหาข้อมูลอีก
แม่เรารีตรงนี้แล้วเนาะประเทศอะ
เอาลีตรงนี้รถหายนะ
เอาจริงด้วยงั้นเก๊กอดปังกันอะ
เราต้องไปหา <coughs> กาลาดใกล้ๆอ่ะ
ปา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 ดีกว่า มันไม่หายไปไหนหรอกจุดเก็บอะอยู่นี่แหละ ได้50ใบแล้ว
มันเข้าได้ตอนไหนนะพี่เกม
ก็คืออีกสอง
ให้แล้วก็หลักใกล้ๆ
6 โมงอีก2 นาทีก็เข้าได้เลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกาลาดใกล้ๆนี่มีอยู่กาลาดหนึ่ง นี่ไงมีที่พาวรถอยู่ที่หนึ่ง ใกล้ ปักแล้ว
เอาไปขวัญไปเถอะ Let's go นี่แน่ให้มันรู้ไปว่าเราคือใครสุดหน้า
ใครขับ โอเคค่ะ
ใครขับอะ
ปักแล้วนี่แหละพาใกล้ๆรี2 นาทีเข้าเลย รี10 ทีเข้าเลยจบ
พี่ขวัญมานี่คนถามหาบัวลอยเต็มเลยอะที่กะลาดอะ
แม่ค้าแซ่บอ่ะเนาะว่าไม่ได
<laughs> เออ้เขาถามหาน่ะ
ขายดี
ไม่มีใครขาย
กิจการรุ่งเรืองจังเลยอ่ะคุณแม่
อืม
จริงๆเราหรือว่าเราควรจะทำแก๊งขายบัวลอย
อืม
เดี๋ยวรีประเทศเดี๋ยวขอลงไปเซเว่นนะคะ
โอเคค่ะ กาแฟเนาะ
Yes.
นู่นล่ะกินกาแฟตอนนี้ก็นู่นล่ะค่ะ นอนพรุ่งนี้เย็นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นน้องไม้เขาจะนอนอีกทีหนึ่งนะคะ
กินวันหนึ่งต้อง2-3แก้วถึงกาแฟอะ
อืม
ลงได้เลยค่ะเดี๋ยวเติมน้ำมัน
ว้ายอะไรอ่ะ อะไร เอาดิ <laughs> อุ้ยไปเถอะอุ้ย ว้าย เฮ้ย ปั๊มระเบิด กำลังจะเติมน้ำมันปั๊มระเบิด อุ้ย โอ้ยเอาไงอ่ะ โอ้ยไม่มีหมอแน่เลยเดี๋ยวรอ2 นาที โอ้ย ดูดิหูระเบิดเหมือนมาก ระเบิดสมจริงมากระเบิดทุกตู้เลยอ่ะ <laughs> สองศพ โอ้ย แล้วรถก็คือพังเลยเหรอรถก็คือหายไปเลยเหรอ เอ้า โอ้ย
กดอุ้มได้ไหมเนี่ยอุ้มมาตรงกลาดโน้นอ่ะ
stream ใน เอา
ถ้าไม่อุ้มไม่ได้ต้องกดเรียก
stream ในคอมเครื่องเดียว
ไม่
เหรอครับ
กดเรียกหมอไม่ได้มัน
อ๋อใช่ค่ะ
เรียกหมอไม่ได้ไงเราจะรีเมืองแล้วไง
stream ในคอมเครื่องเดียวครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราต้องอุ้มไปตรงกลาดตรงใกล้ๆอ่ะ
สวัสดีค่ะน้อง เบญจมาศ
F9
กดยังไงอะ
โอ้ยอีกสามอีก
F9 ไง F9 F9 ไปตรงอันนั้นอ่ะ
<laughs>
พาวรถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แม่ ที่พาวรถอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอ ใช่ป่าวะ
ของพี่อีก9 วิอีก9 วิ8 วิละเดี๋ยวจะใกล้จะเกิดละ แล้วรถเราไม่มีเลยใช่ไหมทีเนี้ยต้องพาวใหม่เนาะ
เอาเหรอ แต่รถไม่มีอยู่ดีนะ
บักมันจะรี อ่า เซิร์ฟจะรีค่ะมันก็จะบักนิดนึงโอเค
รอรีรอรีก่อน แม่รอรีนะแค่นี้แหละเจอกัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ บักเลยเนี่ยเดินไม่ได้ด้วย
รอรีก่อนไง
เนาะโอเค6:02ก็ได้เลย
สร้างเรื่องนะพี่สองคนอ่ะ
ไม่ใช่พี่เหรอ
<laughs>
เออ เออ งงมาก นางขับไปชนเหรอหรือว่าไงอ่ะ ใช่ไหมหนู ชนไหม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะคะ รีแป๊บนะคะ